ครับวันนี้มามาเยือนอะไรนะบ่อพลอยใช่ไหมครับ
โอ้พลอยครับ
ครับพอดีมาเที่ยวเอาเพนียดมาส่งให้อาจารย์นะครับ ใบในนะแล้วด้านใน อาจารย์เอาไปแฝดข้างฝ้า ก็เดี๋ยวออกใหม่นะครับ เออเขาเรียกอะไรนะอาจารย์แถวแถวที่เราจะไป
ไอ ถ้าถ้าไปถ้าถ้าเราไปตรงนี้ก็ อยู่
แถวนี้จุดนี้เขาเรียกอะไรนะน้องมู่
หนองหมูครับหมู่บ้านหมู่บ้านหนองหมู
อ่า น้องมู่บ่อพลอยนะครับคือนกอาจารย์ว่าขึ้นเร็วนะใช่ไหม
ครับ
ประมาณเดือนนึงอะ
เดี๋ยวเราจะไปต่อ
เดือนเดือนเดือนสองเดือนนี่ขั้นแล้วอะ
ครับ
จุดแถวนี้ก็จะมีคูอ้างอ้างเยอะนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราลองไปเที่ยวดูครับจะมีนกร่วมสักตัวไหม ครับบริเวณ ที่อาจารย์จะพาไปนะครับ ก็อยู่ เป็นน่าเป็นหลักหลักบริเวณ โรงงานหรือไง ครับบริเวณไม้ที่จะไปฝั่งนี้จะเป็นดงยางครับท่านผู้ชม ลมแรงครับ ดูเดี๋ยวให้ดูดูดูวิวฮะโอ้โห สุดๆเหมือนกันนะครับ ทีนี้บ่อพลอย <coughs> ทางที่จะไปก็ติดโอ้โห แต่ท่านผู้ชมวิว วิวสวยมากเลยครับ คือมันเป็นภูเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมดูนะ ภูเขาแบบอลังการครับ แน่ ดู เดี๋ยวจะเป็นไร่สับปะรดซะส่วนใหญ่เลยครับท่านผู้ชม วิวก็จะสวยๆประมาณนี้เลยครับ สวยจริงครับ ไปกับวิวครับวันนี้ นกน่าจะหาตัวร่วมยากอยู่ครับท่านผู้ชม แต่ได้วิวนะ อ่าโอเคครับ นี่ครับที่จอดรถ แกขี่มาปุ๊บแกจอดปักเข้าไปอย่างงี้ อ่าที่จอด เขาท้า <laughs>
มันครับผม
ผมลงมาอยู่ใน รางน้ำท่านผู้ชม มีนกอะไรไม่รู้ มาไม่ไม่ยังจับจุดไม่ถูกครับท่านผู้ชม เสียงไก่ป่า ที่นี่มันจะแปลกๆอย่างท่านผู้ชมพอนกป่าเราเอ้ยนกต่อเราขันนกป่าเงียบ เป็นเพราะอะไร เนี่ยครับ นกที่นี่จะแปลกๆหน่อยครับท่านผู้ชม คือพอเอานกมาขึ้นนะเห็นขันอยู่ตรงเนี้ยนะ มาขึ้น เงียบ เห็นขันอยู่ตรงโน้นมาขึ้นเงียบ แบบเนี้ย เราจะได้ตัวไหมครับท่านผู้ชม อืมแปลกๆครับจุดนี้ เนี่ยยังยังขันอยู่ด้านล่างเราเนี่ยนะ ถ้าไปขึ้นเงียบ ผมก็เลยว่าเอ๊ะมันมันยังไงวะทีนี้ ไม่มันมันไม่โต้ครับถ้ามันไม่โต้ไม่มีโอกาสติดนะท่านผู้ชม วิว วิวสวยมากๆครับ ลุ้นลุ้นเจ้าเร็วด้วยกันครับ เจ้าสิ่งใหญ่จะเข้าให้ จะฟังไม่ค่อยออกหน่อยครับ นกมันเยอะ สับกันแรกครับ ลูกป่านะครับที่เป็นคารมหน้าๆมันก็ตรงกับลูกผสมนะครับท่านผู้ชมแต่ท่านต้องแยกให้ออกนะครับน้ำเสียงทรงเสียงรูปทรง อ่าแต่ผมเน้นชัดเจนนะครับลูกป่าคือลูกป่าลูกผสมคือลูกผสม เพราะผมเล่นทั้งสองอย่างนะครับท่านผู้ชม นะ แต่ละตัวแต่ละตัว กำลังห้าวครับ แต่ว่าทายคนอย่าง ทายคนกันไล่ตัวนะครับท่านผู้ชม ซัดคารมกันแรกนะครับ จุดเนี้ย บางตัวก็ ติดโล่งก็มีนะครับแต่ว่า <laughs> ส่วนใหญ่ผมจะเน้นคัดคารมครับ คือเป็นคารมป้าที่ตรงกับลูกผสมนะที่ผมคัดเนี่ยนะ ตรงกันเลยแหละบางตัวนี่เหมือนลูกผสมเลยแหละแต่ว่าการทำของเขาจะไม่เหมือนครับ เท่านั้นเองจุดต่างแต่ความเก่งเวลา ซูซี่กันนะครับกับลูกผสม เบียดเบียดกันเลยลูกผสมทำยังไงลูกลูกป้าที่เก่งนะต้องบอกเน้นว่าเป็นตัวเก่งนะครับเขาจะทำคล้ายกันนะครับ แต่ว่าจะหายากนิดนึงนะในนกป้านะแต่ในลูกผสมจะหาง่าย เท่านั้นเองครับคือจุดต่างค่าตัวเข้าอะไรต่างๆเนี้ยครับก็ตรงนี้นะตรงความหายากเท่านั้นเอง พอลูกผสมอ่ะท่านผู้ชมที่เคยเลี้ยงก็จะรู้ใช่ไหมครับมันง่ายครับ สี่เดือนห้าเดือน กับเทียบกันกับลูกป้านะ สี่ปีห้าปีนะครับถึงจะเก่งได้ขนาดนั้น อ่าก็ต่างกันแบบนี้เลยครับแต่ว่าถามว่าความคลาสสิกต่างๆนานาความเป็น ความเป็นธรรมชาติความเป็นอะไรต่างๆเนี่ยครับ ใช่ลูกป่าเขาเหนือกว่าแน่นอน ก็เลย ก็จะต่างกันนะ ก็จุดต่างก็อยู่ตรง <coughs> ช่องไฟในการทำครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ลูกผสมทำมาก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงนะ ใกล้เคียงครับแต่มันก็จะมีมีจุดบ่งบอก เล็กๆน้อยๆเงี้ย แต่ในลูกป้าบางตัวก็เหมือนเลยเหมือนลูกผสม ถ้าเก่งนะครับเท่าที่ที่ผมสัมผัสอยู่นะ คือบางตัวนี่คล้ายมากคล้ายจนบางครั้งเราต้องพาไปดูป้าอะไรเงี้ยครับว่าป้าเนี้ยเป็นประมาณเนี้ยนะซึ่ง ย้อนมานะก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะเขาโทรมาคุยกับผมนี่แหละคือเขา เขาใช้แบบนี้ครับท่านผู้ชม คือบางบางจุดน่ะ นกป่าที่มันด้อยต่อไปแล้วไม่เก่งต่อไปเลี้ยงแล้วเป็นเป็นปีๆนะ อ่าเนี่ยอย่างพวกคารมลูกป่านะมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย อืมก็ เขาก็เหมือนเพาะนะครับแล้วเขาก็มาปล่อยเป็นจุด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 ไว้ยังไงครับอ่าเราไม่ต้องแปลกใจหรอกครับที่ว่าบางครั้งทำไม ทำไมถึงมีมีคารมที่ขายลูกผสมใช่ เขาก็อาจจะมีเชื้อสายนะ แต่ว่าเขาเกิดป่าครับพวกนี้คือเกิดป่าแต่ว่าความต่างๆนานาเงี้ยครับท่านผู้ชม เขาก็จะพัฒนาขึ้นมาก็คือเป็นเป็น เป็นลูกที่เราโตได้ในป่านั่นแหละครับแต่คารมเขาอ่ะ มันไปตรงกัน ผมก็เลย ได้คุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งครับเขาเป็นเกษตรอำเภอนะเกษตรอำเภอเดี๋ยวนี้เขาทำแบบที่ผมบอกเนี่ย คือเขาเพาะครับเพาะแล้วก็ไปปล่อยเพาะแล้วก็ไปปล่อย อ่าในน่าจะใน อำเภอสังขะมั้งนะ อ่าใช่ประมาณนั้นนะที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยครับ ซึ่งตามจุด ที่ผมเล่นเล่นอยู่เนี่ยก็น่าจะมีนะที่เป็นลักษณะประมาณนี้ท่านผู้ชม มันก็เลยจะเป็นลูกป้าที่เกิดมาคารมมันตรงกับลูกผสมนะ อ่าผมก็ว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ความเก่งในการกล้าป้าโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วการที่เขาได้เกิดในป่าจริงๆเงี้ยครับ มันก็เลยมีมีคารมที่มันตรงกันนะผมผมเดาเอานะจุดเนี้ย เพราะว่า มันเป็นไปได้สูงนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ท่านบอกผมอ่ะเขาคุยผมให้เขาผมฟังเนี่ยก็ประมาณนี้เลยก็คือ มันจะได้ <coughs> จะได้ชัดเจนครับท่านผู้ชมรับตัวรับอะไรไปจะได้ชัดเจนเงี้ยครับ แต่แต่ถ้าเป็นลูกผสมที่เกิดจากในกรงผสมอย่างเงี้ยผมก็จะบอกชัดเจนนะถึงเขาทำเหมือนป้านะ ที่ผมเล่นเนี่ยประมาณนี้ก็คือลูกป้า ผมจะเลือกให้มันทำขายลูกผสมครับท่านผู้ชม แล้วก็พวกลูกผสมเนี่ย ผมจะเลือกที่เขาทำขายลูกป้า ประมาณนี้ครับ คือถ้ามันมันที่เกินไปมันอะไรเกินไปมันก็ฟังแบบไม่เพลินนะครับ ก็เน้นเราเน้นฟังด้วยอะไรด้วยเงี้ย แต่ผมจะชอบจริงๆก็คือผมชอบลูกที่เกิดในป่านะ ที่เขาเกิดในป่าเลยเงี้ยครับคือความเป็นธรรมชาติเนี่ยเขาจะสูง อ่าถึง ต่างๆนานาไงครับ แต่บางตัวนะผมผมก็ไม่รู้หรอกไอ้ว่าสายเลือดเขาจะเป็นลูกผสมหรือลูกป้าแต่ว่าการทำต่างๆนานาต่างแน่นอนจุดเนี้ยครับจุด จุดเอ่อคารมจุด การเรียกการอะไรเงี้ยถึงขายแต่มันก็จะต่างนะช่องไฟในการทำช่อง การเว้นวรรคในการทำอะไรพวกนี้ครับ อ่าประมาณนั้นนะแล้วแล้วที่จะตั้งที่สุดเลยก็คือรูปทรงนะ รูปทรงรูปร่างอะไรเงี้ย เท่าที่ผมสัมผัสอยู่นะครับท่านผู้ชม อันนี้เราเน้นให้ให้ อ่าเหมือนคุยกันให้ชัดเจนอะไรเงี้ยครับก็จะได้รู้ครับ เพราะว่า การที่ได้ลูกป่าเก่งๆสักตัวเนี่ยมันยากครับคารมหน้าๆอย่างเงี้ยครับ อืม ประมาณนั้นครับท่านผู้ชม ยิงโซนสีสวัสดิ์เนี่ยผมบอกได้เลยนะคารมเนี่ยบางตัวนะผมเคยเอาเจ้าพ่อลูกอ่อนไปต่อนะท่านผู้ชม เออแบบ คารมเข้าหน้ากว่าเจ้าพ่อลูกอ่อนเนี่ยท่านผู้ชมก็นึกเอาง่ายๆนะ ว่าเขาจะมีเชื้อสายอะไรบ้างเนี่ย แต่อันนี้เรื่องจริงไงนะเพราะผมไปต่อตัวนั้นผมไม่ได้ตัวด้วยครับแต่ว่าโอ้โหแบบคารมเนี่ยแบบ เปิดเปลี่ยนเปิดเปลี่ยนเปิดเปลี่ยนแล้วคารมนี่มันตรงกับลูกผสมเลย แต่เขาอยู่ อยู่ในป่าเลย แล้วเราเราจะตียังไงครับแบบนี้ อ่าประมาณนั้น ก็ แต่ก็ไม่ได้ตัวนะเหนียว ก็ เนี่ยท่านผู้ชมดูนะขนาดเราเวลาเราไล่แดดไล่อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะเห็นเลี่ยมนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นเลี่ยมมีไซส์คนบ้างมีอะไรบ้าง นี่ครับ คารมป้าเขาจะทำประมาณนี้นะเขาจะไม่มีแบบไม่มีแบบ มันฟังแล้วมันดีฟังแล้วมันเพลินครับท่านผู้ชม เนี่ยมีไซส์คนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพอพักมันขอคู่ เนี่ยจุดเนี้ยที่ผมบอกว่าเวลาผมเห็นเลี่ยมเห็นอะไรเงี้ยนะก็ตรงเวลาผมมาไล่แดดเงี้ยครับ ก็จะเห็นบ้างนะครับท่านผู้ชม เห็นไหม จะทำเหมือน มีเหมือนเป็นการล้อหลอกครับ อืม วิธีของผมอะครับท่านผู้ชมก็คือเนี่ยเป็นการไล่นะผมก็จะไล่แบบนานนะ ไล่แดดอะคือไล่นานมาก เนี่ยเขาก็จะลบกันแบบยาวๆเลยเนี่ยฝึกอะไรครับท่านผู้ชมอยากรู้ไหม คือฝึกเวลา เออมันเปรียบเทียบนะคือนก เวลาที่นกชนหน้ากันเงี้ยครับท่านผู้ชม จุดเนี้ยคือการฝึกแบบนั้นแหละ ฝึกให้เขาดึงนกป้าให้เขาแบบมีเลี่ยมในการดึงเงี้ยครับ และเป็นความเคยชินนะ แต่จุดเนี้ยผมจะทำอ่ะ เอ่อประมาณสองสามวันทำครั้งหนึ่งจะไม่ทำทุกวันนะครับถ้าทำทุกวันอ่ะมันจะกลายเป็นนกที่หลบบ้าน ขันเก่งอยู่บ้านนี่ขันเก่ง เนี่ย อยู่บ้านนี่ขันเก่งครับแต่ว่าเวลาที่ ไปป่ามันมันไม่ได้เก่งอย่างที่ ที่เราคิดนะ เอ่อเห็นอยู่บ้านขันเก่งๆบางตัวไม่เอานะ แล้วพอเสร็จจากจุดนี้ผมก็จะ เอาไปเก็บ เก็บผมก็จะคุมผ้าเก็บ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 แล้วก็แยกไว้ครับท่านผู้ชม แยกแยกแยกไว้ มัน อะไรนะ นั่นนน เหมือนเหมือนแยกแยกไว้ครับเนี่ยประมาณนั้นแล้วก็สองสามวันก็จะทำครั้งหนึ่งสองสามวันทำครั้งแต่ช่วงนี้มันจะทำบ่อยได้น้อยครับเพราะว่านกมันติด ติดท้ายข้นกันนะครับ เนี่ยมันจะทำให้วงในเหนียว นะก็เป็นเทคนิคของผมนะครับแต่ผมก็ไม่ ไม่รู้ว่ามันของอาจารย์ท่านอื่นเขาจะเป็นแบบไหนนะ ถ้าผมจะทำแบบนั้นประมาณนี้ครับ เออแล้ววงวงในเขาจะเหนียวแล้วก็ลบกันยาวๆเลยนะ อ่าเราก็เอาเอาเฉลยได้เงี้ยครับ ประมาณนั้น เนี่ยเขาก็จะดึงกันไปดึงกันมา บางตัวก็ทำนู่นกินลงกินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเขาก็ อย่างเจ้าตัวเนี้ย ใช่ไหม เจ้าตัวเนี้ยที่ผมผมลองไปฝึกครั้งแรกนะมันจะติดเรียกเยอะ แต่ เอาทุกต้นอยู่แต่ว่า ตอนนี้เริ่มมีการคูแล้วครับท่านผู้ชม เอ่อเรียกเรียกเรียกนกเข้าก็ไม่ อืมเขาเรียกอะไรนะ ไม่ไม่คูอ่ะอ่าแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มมาแล้ว ก็มันก็อยู่ที่อยู่ที่ตัวนกด้วยนะ บางตัวก็ ฝึกแล้วมันก็ขึ้นบางตัวฝึกแล้วมันก็ไม่ขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้ก็มันก็ติดติดเฉลยหลักสิบนะ หลักประมาณยี่สามสิบแล้วแหละแต่ว่า มันจะไม่ค่อยคูนกตัวเนี้ย ถ้าคูเป็นติดอ่ะ หรือหรืออะไรประมาณนั้นผม <laughs> ถ้าลองเล่นไปเรื่อยๆครับผมอยากเอาแบบจุดต่างๆครับเอาไว้ให้ท่านผู้ชมดูนะ อ่าอย่างอย่างเจ้าตัวเนี้ยเจ้าตัวตัวตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นนกประเภทว่าเรียกเรียกเรียกเนี่ยเอาไว้ท่านผู้ชมเปรียบเทียบนะครับว่า จุดไหนที่เราควรควรจะหยิบไงจุดไหนที่เราไม่ควรหยิบนะครับผมก็จะมีหลายตัวมีหลากหลายลีลาเล่ห์เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะ อ่าแล้วเราก็ประกอบกับการเลือกของเรานะครับ ว่าอ่าเหลี่ยมเนี้ยตรงกับเรานะเราชอบแบบนี้อ่าแล้วเราก็หานกแบบนั้นไปเลี้ยงนะครับ แล้วก็เหลี่ยมไหนที่ไม่ตรงกับเราเงี้ยเออเราก็ไม่เลือกก็แค่นั้นเองครับท่านผู้ชม นี่ครับก็เป็นวิธีการ เลี้ยงของผมนะ ครับ รอคนอีกนิดครับเดี๋ยวผมจะไปถ่าย เจ้าช้อนทอง ให้ท่านผู้ชมดูนะว่าเวลา เขาเข้าป่าเนี่ยคารมเขาประมาณไหนเลย โอ้เป็นขนกที่อร่อยมากครับคารม ละม่าน จะช้อนทอง เนี่ยตัวนั้น ก็ หลายๆตัวนะที่ตอนนี้ เด็ดๆเนี่ย เด็ดๆเรื่องคารมนะครับ จุดพวกนี้ขายนะบอกได้เลยว่าขายลูกผสมท่านผู้ชม แต่ว่าการทำเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ไล่ไล่ถ่ายให้ดูครับจะมี เจ้าตัวนี้ตัวหนึ่งเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้อะไรเงี้ยโอ้โหไล่ตัวครับที่เป็นคารมแบบนี้เพราะช่วงช่วงนี้ผมคัดเข้ามาจะเป็นนกคารม คารมหน้า เจ้าชันชัย นกคารมหน้าครับคารมป้านะครับต้องบอกงี้ อ่าซึ่งตอนนี้ชุดนี้จะ ผมไม่ได้เอาลูกผสมลงเลยนะลูกผสมผมมีตอนนี้เหลืออยู่สองสามตัวแค่ เหลือสองสามตัวเองครับ ก็ จะเน้นลูกป้าหน่อยครับเพราะว่าอย่างว่าลึกๆเราชอบลูกป้านะครับท่านผู้ชม เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็กำลังกำลังมันจะท่ายคนครับเจ้าตัว กำลังเริ่มท่าย เล่เลี่ยมท่านผู้ชมด้วยนะ วิธีการฝึกฝึกฝึก ฝึกฝึกนะครับ เขาก็จะทิ้งทิ้งกันอยู่พักเดี๋ยวเขาก็คู่กันไม่ พอคู่คู่กันก็เล่นเล่นเล่นกันพักเดี๋ยวเขาก็คู่กันไม่เดี๋ยวก็หยุดอะไรประมาณเนี้ยมันก็ฝึกเหมือนเวลาเราเข้าป่าจริงๆนะท่านผู้ชม เราจะรู้ไหมว่าเขาจะหยุดตอนไหนอะไรตอนไหนอย่างเงี้ยครับแต่ทีเนี้ยถ้าเราฝึกตั้งแต่ที่บ้านอย่างเงี้ยนะ มันก็ช่วยได้นะแต่ถ้าฝึกเกินไปจะเหมือนไปจดครูมากเกินไปอะไรเกินไปก็จะกลายเป็นนกลบบ้านนะจุดเนี้ย อ่าก็ต้องมีการเว้นเว้นวรรคให้เขาครับแต่ผม อยู่ในบ้านในจุดที่แฟนผมจะไม่เคยเอาไปจดครูเลย แต่ว่าพอออกมาข้างนอกเนี่ยคือเราทำอะไรก็ได้ครับทำให้มันคึกมันคักมันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พอกลับไปอยู่ที่เดิมก็คือให้นิ่งเงี้ยครับ จุดเนี้ยเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราออกป่าเงี้ยครับนกมันจะกล้าขันมันจะยากขันนั่นแหละมันยากขัน ยากขันนู่นนี่นั่นแต่เวลาที่เก็บก็คือการพัก ผมจะเลี้ยงสไตล์คล้ายๆไก่ชนนะ คล้ายๆกัน เอ่อซึ่งซึ่งบางท่านอ่ะเขาก็เปิดเปิดขันทั้งวันทั้งวี่แล้วอยู่บ้าน แรกๆปีแรกๆเขาอาจจะเก่งนะท่านผู้ชมแต่ว่าพอยาวๆไปแล้วอะ มันจะเป็นนกที่ว่า พอไปป่าแล้วมันเล่นไม่สุด ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นทุกตัวไหมอย่างเงี้ยครับก็เลย บอกไม่ได้บอกได้แค่ว่าผมทำแบบนี้ผมก็ ให้ท่านผู้ชมดูแบบประมาณนี้นะ เท่านั้นเองครับ ก็ ก็เป็นเทคนิคของผมนะครับ อ่าเนี่ยถ่ายค้นกันไล่ตัวนะ ถ่ายค้นกัน ลมแรงมากอะ นี่ก็เป็นตัวเก่งอีกหนึ่งตัวครับ ลองปีกวัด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 เลยท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมไม่แปลกใจเลยนะครับ ตัวรักอาจารย์เชิมเลยนะตัวเนี้ย ของอาจารย์เชิม อาจารย์ชัย อาจารย์อึ้งครับ อันนี้ครับ อันนี้จะจะเป็นสามแซบนะเจ้าตัวนี้ สามแซบ แต่ผมตั้งชื่อแล้วนะครับ ตัวตัวนี้ชื่อเจ้าดาวเสาร์เป็นลูกป้านะครับ เน้นปลาร้อยครับ แต่เสียงใหญ่ เสียงใหญ่คารม ตัวเก่งเลยตัวมากเลย ก็กว่าอาจารย์แกจะให้ผมมานะครับตัวเนี้ย โอ้โห ตื้ออยู่นานครับตัวนี้ แต่ เดี๋ยวคอยติดตามครับ นกตัวนี้แข่งมาสามสนามนะติดเฉลยทุกสนามครับแต่ว่ายังไม่ติดต้นต้น ยังไม่ติดต้นๆนะ แต่อาจารย์อาจารย์ชัยเขาส่งซิกพอกบอกผมมาบอกขออาจารย์เชื่อม มีเก้งตวงครับ นี่เลยจากตัวนี้เลย รีบไปผมไปเอาเลย สุดครับ เห็นอาจารย์ชัยบอกสุดแหละตัวนี้ คารมนะครับแต่จะเป็นเรียกคำคุกคำเยอะ เป็นนกเรียกเก่ง พอตอนนี้ก็ขนก็เริ่มเริ่มดีไล่ตัว อ่า เดี๋ยวดูเฉพาะลูกอ้อนผมก่อนครับถ้ามัน ออกไม่ได้ผมจะต้องเอาตัวนี้ออกไล่ <coughs> แล้วตัวนี้มาพร้อมห้องบ้าวันนะ เขาก็ห้องพร้อมกับเขา พร้อมกับห้องบ้าวัน เป็นตัวเก้งที่คัดมาผมแบ่งให้น้องตัวหนึ่งแล้วก็ผมเก็บไว้ตัวหนึ่งครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ตัวของน้องมันจะเป็นคูอ้างนะ คารมที่นะตัวนั้นจะเป็นสีสวัสดิ์นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นอยู่อยู่โซนบ้านเก่า อยู่โซนบ้านเก่าครับท่านผู้ชม เสียงใหญ่ น้ำดี พอดีอาจารย์ชัยเขาไม่ค่อยชอบนกเสียงโตครับเขาบอกว่าถ้าตัวเนี้ยถ้า ถ้ามันเป็นเสียงกลางกลางลงอะไรเงี้ย แกไม่ให้ผมมาหรอก เขาบอก เขาว่ามันเก่ง ขึ้น แป๊บเดียวนะครับเขาว่าผมลบให้ทันนะเขาว่าเนี่ย แต่ผมยังไม่ได้ลองนะครับท่านผู้ชม ผมเอาให้เข้าสนิทกับผมก่อน อ่า ประมาณนั้นนะครับ เสียงโยนนี่โดดใจ ทั้งโยนทั้งเรียกเลยท่านผู้ชม ปกปกเลย ผมจริงๆก็คือตรงตรงตรง ตรงๆก็คือผมชอบนกเสียงกลางกลางขึ้นนะ แต่เสียงเล็กก็ได้ผมก็ได้ทุกเสียงนะครับแต่ว่า นี่เลยโทนนี้เลย ที่ชอบมาก อยู่ในบ้านเลย สองตัวก็เจ้าปักคอ ก็ ประมาณนี้นะ